Ugh.
มันก็ขนลุกเลยอ่ะ
Oh, no, no. If the chef of this watched the video, I, I apologize now.
ก็ สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ ก็เราได้เมนูเมนูนี้อยากกินมานานมากเลยนะคะ ส่วนลุงคริสก็ไปได้ อะไร
<laughs> You have something in your hair.
เหรอ
I don't know.
อุ้ยมีอะไรบนหัว
<laughs>
ก็ลุงคริสก็ได้แกงมัสมั่นไก่นะคะพร้อมข้าวสวยตอนแรกอ่ะเราจะอ่านั่นไก่ต้มน้ำปลามาค่ะแต่ร้านส้มตำมันปิด ก็เลยเชงเลยนะคะ เปลี่ยนเมนูนะคะ แล้วนี่ไปเจอป้าคนนี้ค่ะเขาขายช่วงเย็นๆแล้วแบบไม่เคยลองเลยแบบว่าเป็นน้ำพริกค่ะ แล้วแบบแกแบบน้ำพริกแกเยอะมาก และอันนี้คือเป็นน้ำพริกเห็ด น้ำพริกเห็ดนะคะ แล้วก็แกก็จะมีขายแยกกันนะคะ ให้ขายสิบบาทค่ะดู ถ้วยใหญ่มากนะคะป้าซื้อมาอ่า สองถุง ถุงละสิบบาทเลยดูโหถ้วยนี้ไม่ใช่เล็กๆนะคะ และผักของแกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยยี่สิบบาทเองนะคะเพื่อของถูกอะที่นี่แล้วก็ผักผักดอง ก็มีไก่ทอดเจ้านี้เขาบอกว่ากินแล้วต้องกลับมาอีก เป็นไก่ทอดหาดใหญ่เขาบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็นี่ค่ะ หมูเส้น ก็เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาตกินก่อนนะคะ
Okay.
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมากินด้วยกันค่ะ โอเค ลุยเลยลุงคริสอุ้ยอยากกินมาก อยากกินจริงๆค่ะ
I hope, I hope,
อยากกินมาก
I hope.
ป้าสั่งอาหารฟู้ดแพนด้าไปค่ะ ช่วงเช้าช่วงเที่ยงหวานน่ะ ส้มตำก็ทำไมเดี๋ยวนี้คน คนอีสานก็เริ่มกินหวานกันแล้วอะ อุ้ยกินส้มผักก่อน เป็นไง
One.
หวานเหรอ
Mm.
ไหน เวนไอเมคไม่หวานใช่ไหม หนูไม่หวานมาก อุ้ยอร่อยอะ อันนี้ไม่ไม่หวาน
Really?
เออเออไม่หวาน มัสมั่นมันต้องมีหวานปลาแรมปลาแรมลุงคริส คือลุงคริสแกอยากให้ป้าทำกับข้าวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องทำค่ะ เดี๋ยวจะทำเมนูง่ายๆก่อน คือมันยังไม่ค่อยสะดวกมันไม่ชินห้องครัวด้วยค่ะ และอีกอย่างแบบว่ามัน มันเล็ก
That's good.
ป้าต้องออกไปทำหน้าบ้านค่ะ ตอนนี้เรากำลังเคลียร์อีโต๊ะอะไรอยู่หน้าบ้านอยู่นะคะ
That's okay.
ไม่หวานนะ อร่อยนะ
Hmm.
อืม
Hmm. Yeah, they cook good.
อืม อืม
Mm-hmm. Mm.
มีทั้ง ข้าวสวยข้าวเหนียวมาหมดเลย
And you?
ลองไหมเห็ดมัสลูม
But uh, spicy, no?
ไม่แน่ใจ แต่พริกไม่เยอะเท่าไหร่ ลองลองดู เดี๋ยวลองก่อน
No, no.
น้ำพริกพวกนี้จะไม่หวานนะคะ จะเขาจะเน้นปลาร้า
Oh.
อืม
Wow, this look good.
อันนี้ผักส้ม
Pak som.
กิมจิอีสาน
Oh yeah, that's good.
กิมจิอีสาน
Mm.
อืมอร่อยมากค่ะอุ๊ยป้าแกทำอร่อยอ่ะ และขายถูกด้วย เดี๋ยวผูกปิ่นโตกับแกเลย <laughs> อร่อยน้ำพริก แต่เขาจะขายช่วงเย็นๆค่ะ ช่วงเช้าเขาจะเป็นตลาดช่วงเย็น อืมอืมลองลองหมูวุ้นเส้นดิหมูกลาสเลมอนเอ้ย
Wow.
อะไรนะวุ้นเส้นอ่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียก glass อ่ะ
Glass noodles.
อืม ร้านเดียวกันกับ
Mm.
หาดใหญ่โหรออืม
Mm. Oh wow. It's good.
อืม
Have bones inside.
ไม่ใช่ มันคิดบอกมีกระดูก ไม่มี
What's hard? Something hard.
หึ เขา ทอดไง
It's a good taste.
อืม
Mm. I like that.
แต่รสชาติอร่อย
How you call that?
หมูวุ้นเส้น
Mu Bun Sen.
อือ
Mm-hmm. Never tried.
อืม
Good.
หมูวุ้นเส้น หมูสับมาคลุกกับวุ้นเส้น
Mm-hmm.
ปั้นเป็นก้อนเนาะ แล้วเอาลงไปทอด อุ้ยอร่อยอ่ะอุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
And the white thing is garlic. Or what's the white?
sticky rice ลุงคิดถามว่า ในอืมข้าวเหนียวข้าวเหนียวกับอ่ากระหล่ำ
This sticky rice.
because ไม่ดำเปรี้ยวไงข้าวเหนียว sticky rice อ่ะ but อ่ากระหล่ำเนี่ยก็จะมีเขาจะ mix กัน ป้าเป็นคนที่ชอบอ่าต้นหอม
Kimchi Isa.
ดองมากเลยนะคะ ชอบกินกับน้ำพริก อืม อร่อย ผ่าน ป้าคนนี้ทำน้ำพริกอร่อยอะตลาดตรงนี้ค่ะไม่รู้ตลาดอะไร มีกุ้งด้วย
Have.
อืม
Mm.
อืม เป็นไงลูก กุดอือฮึ
It's good. I like it. Huh? I like it. It's good.
เราไปกินข้าวแลกคูปองที่ห้าง
<laughs>
มันก็ขนลุกเลยอะ
Oh no no.
เราสั่งผัดกะเพราไปค่ะป้าสั่งผัดกะเพรา <laughs> ทำใจลุงคิดทำท่าทาง ลุงคิดสั่งผัดกะเพราหมูกรอบ แล้วก็
Never, never, never again, okay?
เราจะไม่ไปกินอีกนะ
Hmm?
คือผัดกะเพรานะคะ ถ้ามันหวานเนี่ยคือจบเลย
Pay me one million baht, I not go anymore.
และ เราขอไม่บอกที่ไหนค่ะที่ห้างนะคะแลกคูปองค่ะ คือเราหิวกันค่ะ เราหิวข้าวเนาะเราไปซื้อแบบว่า ซื้อข้าวสารมา ป้าก็พยายามซื้อข้าวสารมาเตรียมไว้ ป้าจะอ่าซื้อกุ้งมา ป้าจะมาทำอ่าไข่เขาเรียกเลยนะ ไข่เยิ้มผัดกุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเอาเอาง่ายๆก่อนแต่ทีนี้ <laughs> เราก็เลยไปแวะกินข้าวแลกคูปองกัน ร้านอื่นเราไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงแต่ร้านนี้เราคงจะไม่ไปกิน <laughs>
Um,
คือร้านนี้เราเราขอยืนยันนั่งยันเราจะไม่ไปไปกินนางอีกแล้วนะคะ ป้าสั่งรู้ไหมคะ ป้าสั่งกะเพราไข่เยี่ยวม้าและกะเพราไข่เยี่ยวม้าถ้ามันหวานเมื่อไหร่นะคะมันคือมันจบบอกตรงคือจบ และป้าเพชซี่กับลุงคิดเป็นคนไม่กินกับข้าวหวาน <laughs> ทีนี้เชื่อไหมหวานจนเจ็บคอปากป้าปนและเค็มหวานและเค็ม
and if the chef,
ของคาวไปหวานนะอุจบเลย
if the chef of this watch the video, I, I apologize now, but you really cook really, really too much sweet.
<laughs> อืม อืม ป้ากับลุงคิดกินไปไม่หมดจานเลยนะคะ ป้ากินไปสองสามคำแบบบอกโอ้โหยผัดกะเพรานะคะ มันเป็นของคาว หวานได้ครับปลาแรมนะถ้าคนกินหวานนะ แต่ถ้าคุณมาหวานเหมือนเหมือนเหมือนน้ำของหวานเนี่ย คือจบเลย จบเลยนะคะ ผัดกะเพราถ้าหวานเนี่ย ใบกะเพราเพราะป้าเป็นคนทำอาหารนะใบกะเพรากับ พวกหมูพวกอะไรมันเป็นของคาว คุณแบบ ถ้ากะเพรากะเพรานี่ถ้าหวานนี่คือจบเลยนะคะ
Mm-hmm.
ตัดนิดนิดได้เพื่อให้มันให้มันเบรกเบรกคือยังไงเนาะให้มันเบรกรสชาติ แต่คุณจะมาใส่ซะจนเหมือนกับเป็นของหวานนี่คือจบเลย <laughs> คือเฟติก over
I don't tell you. Uh, after
game over
I see that woman that cook, I see her in Big C.
เลย
<laughs> She smiled for me.
I said don't say name
<laughs> uh,
อืมไม่เป็นไร
oh, okay, sorry.
มันมีหลายบิ๊กซี ค่ะ
I see her in Big C, but she smiled for me. I,
<laughs>
hmm, hello. <laughs>
เราก็ไม่รู้ว่าร้านไหนเราไม่เอาให้ให้ให้อืมไม่เป็นไรอ่ะมันมีหลายที่ แล้วมันมีหลายร้านค่ะ แต่เราอาจจะดวงซวยนิดนึงวันนั้นนะโซนแรกกูปองป้าบอกอุ้ยนี่คนอีสานกินหวานขนาดนี้เลยเหรอป้าถามกับลุงคิดโอ้โหฟังลุงคิดบอกฟักเลยอะ โซดาอยากเข้าบ้าน ลุงคิดบอกว่า หลังจากเดินซื้อของนางยังไม่เห็นลุงคิดอีกนางยังส่งวิ่งหวาน sweet smile for you ด้วยใช่ไหม
She <laughs> she smiled for me. <laughs> I, I do. Hmm. Hello. <laughs>
Sweet smile ไงใบกะเพราเหอะทั้ง
Yeah.
sweet too ไง
<laughs>
หวานมาก นี่อร่อยนะ
But it's good, yeah.
อืม
Really good.
อร่อยป้าชิมป้ารู้เลย
Mm.
แต่ลุงคิดไม่ maybe your tongue adapt from sweet yesterday make you หวาน ป้าชิมป้ารู้ค่ะ
Uh, <laughs>
กลมกล่อม
yeah, yeah, I think so.
ใช้ได้ใช้ได้
Yeah, yeah. No, this can buy again. This is
อืม
อร่อยมาก Good. Mm-hmm. But I surprised this is this is southern food
อือฮึ
in Isan.
คือ now world มัน small ละลุงคิดบอกว่าฉันแปลกใจ
Mm. Mm.
มีอาหารแบบนี้ขายที่อีสานด้วย ป้าเลยบอกว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว World มัน different before now มัน time for โฟร์ จี ไฟว์ จี anything มันจะ have น้ำเงี้ยวด้วย have ข้าวซอยด้วย
What's น้ำเงี้ยว ข้าวซอย
อืม In the Food Panda ก็มีข้าวซอยนะคะที่เนี่ย คืออาหารตอนนี้มันไปทั่วค่ะ
Okay, have to try that.
คุณอยู่ที่ไหนคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่ได้กินนะคะ ยิ่งเมืองไทยเป็นครัวโลกอยู่แล้ว สบายใจได้
Mm-hmm.
อุ้ยป้าคนนี้ทำกับน้ำพริกอร่อยมาก เดี๋ยวคราวหน้าจะถามตลาดอะไร มันมีป้าคนนี้คนเดียวที่ขายน้ำพริกอะค่ะ ก็อยู่อยู่มุมลึกๆ ร้านเกือบท้ายๆ จะมีแกงด้วยนะ ป้ายังไม่เคยลองฝีมือแกงแก พอดีไปแกกำลังเทออกจากถุง แกเทน้ำพริกออกสองสามอย่าง แล้วก็แกมีถาดอีกเป็นสิบสิบถาด แล้วขายถูกมาก ถุงละสิบบาทค่ะ เห็ดก็ อือหือ ไหนจะเห็ดไหนจะหอมไหน จะ
Can I try this?
อือหือ ลองดูสิ เนี่ย same same ร้าน ร้านเดียวกัน
Mm.
เหรอ
Mm. Good. Mm.
อืม เอาเลย
Mm. Not all. No, no.
อืม
Just one. I have more lot guy here. Maybe take later.
อืม คลิปเมื่อวานนะคะ ที่อ่า Kitchen Modern นะมันนี่ เอฟ ซี ชอบแบบแล้วก็เซว่าชิปถูกมาก คือของนะคะ เบ็ดเสร็จก็ ก็นั่นแหละค่ะ มันสองหมื่นเพราะว่ามันมันมีอ่า ยิบยิบย่อยๆ นิดๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือของเราซื้อเองค่ะ เราสบายใจ แต่ว่าเราให้ช่างไปสั่งให้นะคะ แล้วเราก็จ่ายกับเจ้าของเขาโดยตรงเขาก็มีลงมีไลน์จ่ายกันทางไลน์นะคะ เดี๋ยวนี้มันมี booking booking ออนไลน์เนาะ ก็ให้ช่างเขาไปสั่งสั่งสั่งมา แล้วก็โอนเงินให้ให้ให้บริษัทของเขาอย่างนั้นนะคะ What you think? You think my เพื่อน make very good ไหม
Very good. Yeah, perfect.
อืม
Mm. How you call the modern dog face up?
อืม เพิงหมาแหงน
Peng Ma Yang.
เพิงหมาแหงนงองู
Per.
เพิง
Peng Ma
หมา แหงน
Yang.
อืม
Peng Ma Yang.
<laughs> เพิงหมาแหงน
Mm. No, they're really good.
อื
I uh, recommend.
ม แล้วก็ซัม เอฟ ซี บอกว่าให้ adapt toilet ห้องน้ำเนี่ยลุงคิดเด็ดอยากให้ป้ารื้อมาก
Next, next project.
ป้าบอกว่าอย่าเพิ่งรื้อเพราะว่าตอนนี้เราต้องให้ช่างให้อะไรเขาใช้อยู่ก่อนนะคะรื้อเลยไปใช้ตรงไหนกันนะอืม ค่อยๆขยับขยายทำไป พรุ่งนี้เราจะออกไปดูค่ะ เราก็ยังไม่ได้เห็นแบบว่า แบบจริงๆนะคะที่ถ่ายนะก็คือตอนเขายังไม่เสร็จ และที่มีภาพท้ายๆอ่ะคลิปนั้นนะคะทับทิมก็ส่งมาให้เขาอัปเดตให้
She's right. She guarantee we come back.
อือฮึ
No,
อือฮึ
she's right.
เจ้าของร้านไก่ทอดบอกยังไงคุณก็กลับมา
Mm-hmm.
ไม่มีอะไรไม่มีใครทำอร่อยกว่าฉันละ
Hmm.
ใช่ไหม
She's really sure about herself.
อืม จริงๆค่ะบอกได้กลับมาแน่นอนค่ะ มันอร่อยจะว่าอย่างเงี้ย ลองไก่ก่อน คิดบอกต้องกลับไปอีกแน่นอนไหนขอลองหน่อยสิป้าถามเขาว่าหวานไหม เขาบอกไม่หวานค่ะไม่ต้องกลัวไม่หวานจริงอร่อยอืมข้าวเหนียวของเขานะคะ ลองข้าวเหนียวอร่อย อืมพี่จะหมดแล้วอ่ะ
อืม
วันนี้ไก่หรือมัน
ไม่ใช่ หัวหอม
อ๋อ หัวหอมไม่กินเหรอ
ไม่
อืม
Too big.
อันนี้มันฝรั่ง
Yeah, this I eat. <laughs> Thank you. Mm-hmm. This match with the sauce.
อื ม หมูวุ้นเส้น
Mm-hmm.
อืม กินจะอิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยว
Mm-hmm.
คลิปนี้เราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย
Thank you for watching.